กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน พ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามแลงพี่น้อง ตอนนี้เราก็ อ่า อยู่ทางไร่นาพ่อน้องโต้เนาะ มาหาเลาะเบิ่งข้าวนาแซงนาปังเพิ่นพี่น้องหลังจากนั้นเราก็บ่ได้มาเลาะเบิ่งแต่เหิงแหละ ว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดส่ำใดเนาะ มาเบิ่งข้าวเพิ่นว่างามหรือบ่งามพี่น้อง มื้อนี้เราก็ลงมาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาเพราะว่า อ่า อาการไข้ก็คือว่าดีขึ้นแหน่แล้วเนาะ ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งนาแซงนาปังพ่อน้องโต้เพราะว่านาเราเราบ่ได้เฮ็ดเนาะ ปีนี้เราบ่ได้เฮ็ดนาแซงนาปัง อ่า มีแต่พ่อน้องโต้เป็นผู้เฮ็ด มาเบิ่งข้าวเพิ่นนำกันว่าสิงามหรือบ่งามเพิ่นเฮ็ดแบบใดเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ทางทุ่งนาแล้ว นี่เลยเบิ่งนำกันทุกคน นี่ ตัวนี้ก็แม่นข้าวเพิ่นเฮ็ดเป็นข้าวหว่าน ก็ถือว่างามอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันยังต้นน้อยเนาะ น้ำเพิ่นก็สูบเอาจากหนองบัวนี่แหละ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสพี่น้อง เราก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งไร่ทุ่งนาแซงนาปังพ่อน้องโต้ พามารับชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้พี่น้อง อันนี้เป็นกอไผ่เพิ่นปลูกไว้ นี่ โอ้โห งามงามข้าวก็เขียวกุ้มๆโอ้หน่อไม้ก็มี หน่อไม้ก็มีอีก หน่อไม้นี่คือไม้สังคำเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานาแซงนาปังก็ถือว่าบรรยากาศดีดีพี่น้อง ข้าวก็เขียวเขียวเนาะ ทางนั้นก็แม่น ทางนั้นก็เป็นไร่นาคือกันเนาะเขาเจ้าสิดำเอาตอนนั้นก็เขาเจ้ากำลังหว่านกล้าอยู่พู้นพู้นแหละทางตะเวนพู้น ไปไปเบิ่งนำกัน เพิ่นหว่านเอาให้ว่างามงามพี่น้องเอ้ย มาทางนี้ก็สิเป็นหนองบัวเพิ่นนี่แหละเนาะ หนองบัวนี่ก็ถือว่า อ่า บ่อยากงามปานใดเพราะว่าช่วงฤดูหนาวนี่มันติดพยาธิ ติดพยาธิแล้วมันก็ตาย แต่ว่ามันมันตายลงไปแต่วิดฤดูหนาวนี่ มันก็ป่งขึ้นมาใหม่ มันเกิดขึ้นมาใหม่ พี่น้อง ถือว่าบ่มีบ่มีตายบ่มีตายเบิดเนาะ มันตายลงไปแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ โอ้ มาเกิดทางนี้อีก นี่ ทางนี้ก็มีเกิดอีกเด้อพี่น้อง ปาดโธ่ ข้าวนานี่คือว่า สวยงามพี่น้อง พ่อน้องโตเพิ่นเฮ็ดแบบหว่านเอาเลย หว่านก็พอดีพอดี นี่ เขียวเต็มไร่นาเนาะ ข้าวนาแซงนาปรัง อันนี้ของพ่อน้องโตนี่ก็เป็นสองไร่ สองไร่ตัวนี้เนาะ แล้วก็แถวเทิงหั้นแหละบ่อนที่เราลงมา ทุ่งไร่ทุ่งนากว้างๆพี่น้อง ให้เราแนมไปเห็น อ่า หลังคาน่ะก็คือหลังคาวัดเนาะ หลังคาวัดนี่ก็คือทางหลัง อ่า วัดทางหลังอันหมู่บ้าน โอ้ ตัวนี้เขาเจ้ากำลังสิดำ เขาเจ้า เขาเจ้ากำลังเอาน้ำเอาหยังสูบน้ำออกเนาะ โอ้ ปลาหลายหลาย มีปลาอีก โอ้ โอ้ ตัวไถดำเลยตัวนี้พี่น้อง ถ้าว่าไถ ถ้าว่าดำเอาเนาะ ตัวนี้เขาเจ้าก็สิดำเอาคือกันนี่ สองไร่ถือว่าสิดำแม่นไถดำได้เลย โอ้ มีปลาอีกบ่อนพุดปัดปัด ทุ่งนาถือว่าเขียวงาม ตาออนซอน เสียดายแต่ว่าปีนี้เราบ่ได้เฮ็ดเนาะ นาเราบ่มีน้ำคลองพี่น้อง บ่มีน้ำคลองบ่มีน้ำชลประทาน ก็เลยบ่ได้เฮ็ด เพราะว่าเราบ่มีบ่อบ่มีบ่อนเอาเนาะ น้ำเอาหยังเนาะ ถ้าว่าขุดบ่อกะบ่เพียงพอ น้ำบ่เพียงพอพี่น้อง ก็เลยว่า เออ บ่เป็นหยังเนาะ บ่ได้เฮ็ดเราก็เฮ็ดแต่นาปีพี่น้อง นาปีกะเฮ็ดเท่าที่มันเฮ็ดได้เนาะ นาปรังกะคันว่ามีน้ำคลองน้ำหยังเราจั่งค่อยเฮ็ด ถ้าบ่มีน้ำคลองก็คือว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะ ข้าวงามงาม อุ้ย มีปลาอีกพู้ ปลาเต้นแต่แซ่บ ตาสะออนพี่น้องเอ้ย โอ้ มีปลาอีกเด้พี่น้อง โอ้ สัตว์วืดวืดอยู่ อืม จักสิแม่นปลาหยังเนาะ สัตว์บุยบุยอยู่ น่าสิแม่นปลาใหญ่เติบละพี่น้องเอ้ย เห็นน้ำจนตีงเนาะ อืม ข้าวของน้องโตนี่ก็คือว่างามแล้วพี่น้อง มาทางนี้สิเป็นตะกร้าเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าหว่านกล้าสิดำนาแซงนั่นแหละพี่น้องนี่ แถวบริเวณนี้เนาะ เขาสิดำแถวนี้ เขาเห็นเป็นตะกร้าหว่านกล้าไว้ ว่าเขาเจ้าเฮ็ดบริเวณแถวใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง อ่า ถ้าสิเฮ็ดไปหลายๆก็คือสิบ่ได้ดอกเนาะ เพราะบ่มีน้ำ บ่มีน้ำคลองปีนี้พี่น้อง แถวหว่านกล้าเขาจะเฮ็ดบริเวณนี้นี่ แถวบริเวณใกล้ๆนี่ แต่ว่าเขตใดที่ว่าบ่มีหนองใกล้หนองใกล้หยังแล้วก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ ตะกร้าก็ถือว่าเขียวงามงาม บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเราก็สิประมาณนี้แหละ ตะเว็นกำลังสิ อ่า ลับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหนองสระ หนองสระอีกนาอีกเจ้าหนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นนาเขาเจ้าแหละพี่น้อง เห็นแต่ปลาแล่นอยู่พู้นพู้นทางนั้นลอยบุบวิดบุบวิดสองสามโต นี่เนาะ ตัวนี้ก็เป็นตะกร้าเขาเจ้า ตัวนี้ก็เป็นตะกร้าเขาเจ้า เขาเจ้าสิเอามาดำตัวนี้แหละ โอ้ อันนี้ก็คือนาญาติพี่น้องกันกับพ่อน้องโตนี่แหละ ก็ถือว่าเขียวเขียวยาวเติบเลยเนาะ ตะกร้าอันนี้ก็คือว่าเขียวงามเนาะ แถวนี้ก็มีแต่น้ำเต็มเลย นาเพิ่นบ่อึดน้ำพี่น้อง แต่แถวนาเฮามันมีแต่อาศัยแต่น้ำห้วยเนาะ ถ้าบ่มีน้ำห้วยก็คือว่าบ่ได้ บ่ได้น้ำ แล้วก็อาศัยน้ำคลอง น้ำคลองบ่มาแล้วก็คือว่าเฮ็ดบ่ได้ อ่า เอาละ มาฮอดนี้เราก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเนาะ